กติมีศีลมีใจแน่วแน่มีสมาธิ
อ่าอ่า ครับ
มีความรู้ระลึกถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้า
ครับ
มีปัญญาเท่ากับได้เฝ้าพระองค์ด้วยการปฏิบัติบูชาครบไตรสิกขาอย่างแท้จริงก็คือการปฏิบัติแบบ
ครับครับครับ อืม
อามิสบูชาแล้วก็ปฏิบัติบูชาคือไปพร้อมๆกัน
ครับครับ อืม
อันนี้อานิสงส์ที่ท่านกล่าวไว้ในหนังสือสวดมนต์ที่ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังได้มองเห็นอยู่ข้างหน้าอันนี้อันนี้ก็คืออานิสงส์การสวดมนต์คร่าวๆห้าข้อห้าประการ
ครับครับ ครับครับขอบคุณอาจารย์มากแล้วก็ อยากจะ ถามอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการสวดมนต์เนี่ยเป็นคำถามที่คนถามมาบ่อยๆมาก ก็คือว่าเขาบอกว่าบทไหนอาจารย์ที่ควรนำมาสวด บทไหนที่เขามีเวลาอย่างจำกัดให้ชาวบ้านเขาอาจจะไม่มีเวลามากอย่างที่พระสงฆ์ทำกันอยู่ เขาอาจจะมีเวลา สิบห้ายี่สิบ นาทีก่อนหลับก่อนนอนก็ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยอาบน้ำอาบท่าทานข้าวเรียบร้อยแล้วเออก่อนนอนก็สวดมนต์สักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ควรจะเอาบทไหนที่ที่ที่เขาจะมาใช้กับช่วงเวลาสั้นๆครับ
สำคัญที่สุด ครับครับ บทที่สำคัญที่สุดที่ จะพูดว่าเป็นบทไหว้ครูก็ได้ในลักษณะของชาวพุทธเราก็คือหนึ่งต้องตั้งนะโม
ก็ไหว้บทไหว้ครู ครับครับ นะโมครับครับ
นมัสการก่อน
อ่าครับครับ
แล้วก็บทที่สองก็คือพุทธคุณบทที่สามก็อาจจะธรรมคุณสังฆคุณแต่นะโมนี่ถือว่าเป็นบทไหว้ครู
ธรรมคุณสังฆคุณครับ เริ่มต้นเริ่มต้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยเป็นบทที่มีความสำคัญมาก
ครับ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  ครับครับ ครับ
นะโมอันว่าการนอบน้อมโหตุขอจงมีตัสสะภะคะวะโตแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นนะอันนี้ก็คืออรหะโตผู้ทรงไกลจากกิเลสเป็นพระอรหันต์
ครับ ครับ ครับครับ อ่า ทุกทุกทุกกิจกรรม
ครับ
ทุกเริ่มต้นจะมีนะโมมาก่อนเสมอ
ครับต้องเริ่มต้นเขาเรียกว่าบทไหว้ครูป้องกันเพศภัยอันตรายได้ทุกอย่างทุกประการ
บทไหว้ครู อ๋อครับครับ ครับ
แล้วก็พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
เห็นว่า ถวายภัตตาหารเพลก็ขึ้นนะโมก่อนเพื่อน
ครับครับ
รับศีลก็มานะโมอ่าใช่นะโมมา
นะโมครับ เขาเรียกไหว้ไหว้ครูก่อนถือว่าเป็นบทที่สำคัญและก็โดยเฉพาะบทต่อไปก็คือ
ใช่ใช่ครับ ครับครับ
พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี้ถือว่าเป็นบทที่พิเศษมากเป็นการระลึก
ครับครับ ครับ
นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
อานิสงส์
ครับ
หรือคุณของพุทธเจ้าเก้าประการคุณของพระธรรมหกประการคุณของพระอริยสงฆ์เก้าประการ
เก้าประการครับ
เก้าหกเก้าไม่ใช่บอกหวยครับ
ครับครับ เดี๋ยว
เก้าหกเก้าอันนี้ก็คืออานิสงส์
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโยมโยม โยมฟังเลยเก้าหกเก้าแน่ตัวเลขดีเดี๋ยวก็ไป
ครับตัวเลขดีด้วยก้าวหน้าด้วยคนไทยชอบ
ครับ ครับครับ
อันนี้ก็คืออานิสงส์ก็ไปดูในมีอยู่ในหนังสือสวดมนต์นี้ทั้งหมด
เออครับ หนังสือสวดมนต์เนี่ยถ้าญาติโยมที่อยู่ทางประเทศไทยนะ ถ้าทางประเทศไทยเนี่ยติดต่อไปที่ศูนย์หนังสือวัดชลประทาน
ครับ
หนังสือเป็นหนังสือแปลที่ใช้กันมากที่สุดนะเล่มนี้ถือว่าเป็นหนังสือเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยในในช็อตหลังแต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าญาติโยมที่ฟังอยู่ทางประเทศไทยหรืออยู่ที่ไหนก็ได้ก็
ครับ
ให้ติดต่อไปที่วัดชลประทานที่ศูนย์หนังสือวัดชลประทาน โยมจะได้หนังสือสวดมนต์เล่มหนึ่งที่
ติดต่อทางไหนมีเบอร์โทรศัพท์
เป็น ก็ก็ไปค้นค้นหากันนะ
ครับครับอ๋อเดี๋ยวนี้ทันสมัยค้นหาได้เลยวัดชลประทาน
ค้นหา ทันสมัยใช่เอาแต่ตา วัดชลประทาน
รังสฤษ
ส่วนส่วนทางอเมริกา ทางอเมริกาแคนาดาก็ติดต่อที่วัดพุทธปัญญานันทะวัดวัดพุทธปัญญานันทารามที่แคนาดาได้
ครับแวนคูเวอร์ครับ
แวนคูเวอร์ส่วนที่อเมริกาญาติโยมถ้าอยู่ทางอเมริกาต้องการหนังสือสวดมนต์เป็นภาคภาษา บาลีแล้ว บาลีไทยเนี่ยก็ติดต่อมาที่วัดชลประทานได้เรา ส่งให้ฟรีฟรีฟรีทั้งหมด
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการพิเศษที่
รายการพิเศษครับ
ถ่ายทอดสดไลฟ์สดจากเฟซบุ๊กของวัดอตัมมยตารามเพจวัดอตัมมยตาราม
ครับครับ ครับครับก็ มีอะไรช่วยเสริมอีกไหมเรื่องการสวดมนต์แนะนำญาติโยมว่าเราจะ ให้เขาได้มีโอกาสได้สวดมนต์อย่างน้อยๆวันนึงสัก สิบห้ายี่สิบนาทีได้มีโอกาสได้สวด
การสวดมนต์นี้ได้อานิสงส์อย่างที่กล่าวมาประมาณ
ครับครับ
โดยย่อห้าประการและก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่จะเสริม
ครับครับ ครับ
ก็คือว่าการสวดมนต์นี้เนี่ย ต้องมีองค์ประกอบของผู้ผู้สวดด้วย
องค์ประกอบ ผู้สวดครับ
สำคัญที่สุด
ครับ
ผู้สวดนี่อย่างเช่นการนิมนต์พระไปที่บ้าน
อ๋อครับ
ทำยังไงจึงได้อานิสงส์เต็มที่ก็คือสวดให้ถูกอักขระ
อ๋อครับ
อักษรคือไม่ผิดเพี้ยน
ครับ
อันเนี้ยสวดก็คือสวดไม่เห็นแก่ลาภ
ไม่เห็นแก่ลาภครับ
สักการะ คือสวดเพื่อเมตตาอนุเคราะห์
ครับ
อันนี้นี่สำคัญ
อ๋อหมายหมายถึงพระสงฆ์
อันนี้ก็คือ พระสงฆ์ก็ดีหรือญาติโยมสวดก็ได้ไม่ได้เจาะจง
เดี๋ยวโยมสวดก็ได้ครับ
ไม่ต้องให้พระสงฆ์ไปสวดให้ประจำประจำอันนี้ในฐานะที่เป็นชาวพุทธ
เอาครับ ครับ
ก็คือเราก็สวดได้มีโยมหลายคนนะจ๊ะ
เออ เออ
ถามมาว่าเอ๊ะ บทสวดโดยเฉพาะประเทศไทยในสวดมาติกาบางสกุล
เออ
สวด อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์
ครับ
โยมสวดได้ไหมโยมบางท่านบางคนไม่กล้าสวดครับ
ครับ
เขาถือว่าเป็นอัปมงคล
อ้าว
แต่หารู้ไหมว่านั่นแหละเป็นมงคลอันสูงสุด
เออ มา
ที่พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ไปทรงแสดงโปรดพุทธมารดา
วันก่อนผมไปชิคาโก ผมไปชิคาโกผมไปกับด็อกเตอร์จันยาไปเยี่ยมโยมโยมก็ว่าอาจารย์โยมก็บอกว่าอาจารย์อาจารย์มาแล้วเดี๋ยวไปเยี่ยมโยมกันหน่อยทีนี้โยมที่ป่วยนะโยมที่ป่วยแกก็บอกว่า
ครับ ครับ
เนี่ยตอนที่โยมสลืมสลือไม่รู้พระที่ไหนมาแล้วสวดกุศลานะแกสลืมสลือแกจำได้แกว่าสวดกุศลาธรรมากุศลาธรรมา
ครับ
โยมแกยังป่วยอยู่นะแกยังป่วยอยู่นะแต่ไม่ผิดนี่นะแสดงว่าสวดไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ผิดครับ อันนี้เป็นมีเฉพาะธรรมเนียมประเทศไทยที่ว่าไม่กล้าสวดแม้แต่บ้านนอกอาจารย์
ครับ อ๋อครับ นะครับ
มันมีผลถึงพระเณรที่วัดเหมือนกัน บอกว่าเออสวดไม่ได้นะนานๆสวดทีเดี๋ยว
เออ
โยมจะเป็นอะไรไป
อ๋อครับ
นะคิดถึงขนาดนั้นจริงๆสวดได้
อ่า
นะประเทศพม่าประเทศศรีลังกาในญาติโยมเขาสวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์มาติกาบางสกุลเขาสวดได้เลยถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดในชีวิต
อ๋อครับครับครับ อ่า มีมีหลายเรื่องบ้านเราที่ที่ที่เราที่แตกต่างจาก
ครับ
ประเทศไอ้ที่พุทธศาสนาประเทศอื่นๆนะ
ครับ
อ่า
อืมเขาเรียกว่า Thailand only ครับ
ตาเลอลี
มีเฉพาะประเทศไทย
ครับครับ ครับก็ หมดเวลาสำหรับ ช็อตนี้ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์สมชาย และเราก็มีประเด็นอื่นๆที่อาจจะมาคุยกันก็ทำกันได้เรื่อยๆ
ครับ
ต่อไปก็ใช้วิธีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในเรื่องการทำงาน